รีวิวเสื้อสั่งจาก shopee เสื้อนะคะ อันนี้เบอร์ SS ค่ะ น่าจะ แปด ก็พอดีตัวค่ะ ไม่ไม่อยากใส่ใหญ่เกินไปค่ะ ถ้าเกิดใส่ใหญ่เกินไปมันก็จะดูเถอะทะอันนี้ ก็คิดว่าพอดีแล้วค่ะ ไซส์ SS มีไซส์เล็กสุดคือ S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  ตองนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ อันนี้เป็นแบบปัก ปักลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่อาร์มที่ติดนะคะ เพราะ เพราะคิดว่าก็ไม่คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะค่ะ ก็เลยเอาแบบปักดีกว่า อันนี้คือราคาถูกที่สุดนะคะที่หาดู ด้านในด้วยนะคะเนี่ย มีกระเป๋าด้านในด้วยหนึ่งข้างค่ะ